<coughs> ก่อนจะสงกรานต์นะครับผมเนาะ สวัสดีแฟนเพจตี้น่าฮักทุกท่านของนาทีป๋ายนะครับผมเนอะ มา แมลงนี่เฮามาแป๋งสุดยอดกับแกล้มกั๋นดีกว่านะครับผมนะ นั่นก็คือปลาหมึกลวกนั่นเองนะครับ บ่ต้องเยียะหื้อมันยากนะครับ แต่บ่ต้องถามเลยนะว่ามันเหมาะก่อนะครับ <laughs> หันแก้วหั้นก่อฮะ <laughs> วันนี้ผมจะใจ๊เป๋นหมึกกระดองนะครับ ทำไมบ่ในกระดองมันน่ะ เปิ้นเอาออกแล้วหันก่อนะ ฮอยผ่าน่ะนะครับเนอะ อ่ะ โอเคนะครับ เฮาจะมาโซ่ยเกลือก่อนนะครับ เอาเกลือถอกลงไปเลย แล้วก็เฮาก็จะกั๊น กั๊น กั๊นมันกับน้ำเกลือนั่นน่ะนะครับเนอะ แล้วก็จะไปลืมโซ่ยน้ำบ่าดายแหมรอบนึ่งนะครับ ถ้าบ่อั้นแล้วมันจะเก็มเนอะสูเนอะนะครับ ป๋าหมึกมันบ่ใจ้เป๋นป๋านะครับ มันคือหมึกบ่าดายนั่นน่ะนะครับเนอะ อ่ะ โอเค เฮาก็จะมาผ่ากึ่งนะครับ แล้ววันนี้ผมจะบั้งนะครับ บั้งก็คือเนี่ยประมาณนี้เลย หันก่อ หันลายมันก่อนนะครับ หลังจากเฮาบั้งไปหนึ่งเผิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็จะปิ้นมันแล้วก็บั้งอีกหนึ่งเผิกนะฮะ หน้าต๋าเป๋นประมาณนี้นะครับเนอะ อ่ะ หลังจากเฮาบั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็จะแล่มันบางๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปลวกแป๊บเดียวนะครับ อันนี้ผมบ่ได้แป๋งซาชิมินะครับ <laughs> ผมจะเอาไปลวกนะครับผมเนอะ จังหวะนี้นะครับ ใผบ่ซ้ำซองก็ระวังมือด้วยก็แล้วกั๋นนะครับ เดี๋ยวเลือดฮะเลือดแห้มเดี๋ยวว่าผมบ่เตือนนะครับเนอะ หนวดมันนี่ก็ซอยม่องอันเป๋นกุ้มเป๋นก้ามปอนะครับ เพราะว่าไอเนี่ยแหละมันลำนะครับ มันงอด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 ดีขนาดนะครับเนอะ เรียบร้อยละ เฮาก็จะเตรียมไว้ก่อนนะครับ แล้วเฮาก็จะมาต้มน้ำนะครับ ก่อนตี้จะต้มน้ำนะ เฮาก็จะใส่จะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็รอน้ำเดือดๆ ก่อนเนอะ แล้วก็เอาปลาหมึกลงนะครับ ถ้าบ่อั้นแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเหนียวนะครับ เฮาเอาลงแป๊บเดียวก็ปอแล้ว แล้วก็ขึ้นเลยนะครับผมเนอะ แล้วใผอยากหื้อปลาหมึกกรอบๆ นะครับผมเนอะ เฮาบ่ต้องไปแจ้ด่างนะครับผม อ่ะ นี่เลยนะครับ นอกน้ำแข็งเนอะ แล้วก็เอาปากกวนๆๆๆๆ เนี่ย หื้อมันอยู่ในน้ำแข็งหั้นสักบึดสักเมื่อนะครับ ก็ถือว่าได้แล้ว กรอบแน่นอน เหมาะนะครับผมเนอะ มาเฮามาแป๋งน้ำจิ้มสามรสกั๋นดีกว่านะครับ ก็จะมีหอมเตียมนะครับ แล้วก็เป๋นพริกนะครับ พริกเดือไก่ พริกจี้ฟ้า พริกหยังก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็เป๋นมะนาวนะครับ มะนาวนี่ใส่เต้าใด ใส่น้ำป๋าเต้าอั้นนะครับ อย่างเช่นมะนาวใส่ 7 จ๊อน ก็ใส่น้ำป๋า 7 จ๊อนเลยนะครับ อันนี้เป๋นผงนัวนะครับ น้ำจิ้มสามรสนี่นะนะครับ บอกเลยว่าผงนัวนี่มันคือที่สุดนะครับ ใส่นักนัวนัก ใส่น้อยนัวน้อย บ่ใส่มันนัวนะฮะ <laughs> แล้วก็เป๋นน้ำยำนะครับ น้ำยำนี่ใผบ่มีใจ๊เป๋นน้ำตาลปี๊บได้เลยนะจ๊ะ หน้าต๋าจะประมาณนี้เลยนะครับ เอาก็เอามาถอกใส่ถ้วยไปก่อน <laughs> อย่างคือนะครับ บอกเลยว่าเด็ดนะครับผมเนอะ มาเฮาก็จะเอาปลาหมึกตี้เฮาแจ้น้ำแข็งไว้ตะกี้นะครับ เอาไปหยาดน้ำก่อน แล้วเฮาก็จะไหลลงจานเลยนะครับ เหมาะนะ <laughs> บอกเลยว่าคือแน่นอนเมนูนี้นะจ๊ะ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับ มา น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มสามรสพร้อมนะครับ นี่ขาดบ่ได้นะ <laughs> ตะกี้ขี่รถเครื่องไปเอามา สูเปิดผ่อมีกระปวก <laughs> จะมันเตอะนะครับ กิ๋นได้อยู่นะครับ อ่ะ แก้วแรกเบิกทางไปละ แก้วต่อไปมานะฮะ ก้อยๆ บรรจงกั๋น <laughs> มันมีกระปวกเบิด อ่ะ จ้างมันนะครับ มันบ่ใจ้เป๋นอุปสรรคของนักดื่มนะจ๊ะ เอา สู ยอก <laughs> มากีบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าผมเอาไปจิ้มน้ำจิ้มไกลๆ มันจะบ่ค่อยหันเต้าใด เฮาต้องมาจิ้มใกล้ๆ นะครับ ซัก <laughs> Everybody ยอกนะสู ต่อ <laughs> ยังคือนะครับ คือแต๊นะครับ มาเหมาะอ่ะ ยกสู <laughs> อ้าย <laughs> บ่ใจ้กะ อันนี้มันอันไหนยังก็ <laughs> เอาอย่างมากิ๋นแลงอย่ากรูเนี่ย <laughs> ยืมก่อนนะ ไอโยเด้อ อ่ะ โอเค มา ลองเอาไปเยียะผ่อนะครับเนอะ ใผมักกั๋นเยียะนะครับผมเนาะ บอกเลยว่ากิ๋นกู้กับอะหยังก็ลำ หมึกเนี่ย สงกรานต์นี้นะครับ เดินทางปลอดภัย กิ๋นเหล้ากิ๋นเบียร์ก็บ่ต้องไปขี่รถขับรถนะครับผมเนาะ ปิ๊กบ้านเมือบ้านจะได้ปลอดภัย มีคนถ้าอยู่บ้านนะจ๊ะ แอ่วหื้อม่วนนะสูเนอะ